ไม่ว่ารถคุณจะบรรลัยแค่ไหน เราพร้อมที่จะทำให้มันบรรเจิด เพราะเราคือ BunRaiYon
สวัสดีครับแฟนเพจ BunRaiYon ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาชมเป็นรถเบนซ์นะ เป็นตัวเบนซ์ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่นะครับ สองศูนย์สี่ เป็น C Class นะครับ C หนึ่งแปดศูนย์นะครับ C หนึ่งแปดศูนย์ กับอาการนะครับ อาการเดี๋ยวเรามาดูอาการกัน อาการนะครับ สตาร์ทเงียบนะเนี่ยตำแหน่งเกียร์ไม่ขึ้นนะ อาการนี้เหมือน เหมือนที่เคยเจอ เมื่อคลิปก่อนๆที่ผมเคยลงไปนะครับเนี่ยบิดกุญแจเนี่ยเนี่ยสตาร์ทเงียบเลยเนี่ย เนี่ย บิดเงียบเลยนะครับ เนี่ยบิดกุญแจปุ๊บ เงียบครับสตาร์ทไม่ได้ครับ เงียบเลยครับ ก็คือตำแหน่งเกียร์มันไม่ขึ้นครับ ซึ่งอาการนี้ที่ผมเคยเคยทำไปคลิปเมื่อก่อนครับ อันนี้เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ เมื่อคลิปก่อนที่ผมเคยลงบอกว่าที่จะสตาร์ทเงียบได้ก็คือมีหนึ่งนะครับ คือปั๊มตัวปั๊ม eco นะครับอยู่ข้างล่างอยู่ใต้ท้องนะครับตรงหัวหมูเกียร์นะครับ แล้วก็สอง อ่า แคนนะครับ แคนที่อยู่ใต้พรมใต้พรมตรงนี้แคนเนี่ย มันจะอยู่ใต้พรมตรงนี้ ปลั๊กแคนนะครับปลั๊กจุดส่วนรวม ที่ว่าส่งสัญญาณหากล่องเครื่องกล่องเกียร์นะครับที่ทำให้ไม่เจอตำแหน่งนะครับ สามก็คือแผงวงจรเกียร์นะครับที่ทำให้เกียร์ไม่ขึ้นตำแหน่งคือ error นะครับ ก็มีอยู่สามจุดสี่จุดนะครับ ก็มีกล่องเครื่องยนต์ถ้าว่าจุดใหญ่ๆนะครับ แต่ครั้นี้ ก็เบื้องต้นง่ายๆเราก็ต้องดูตัวที่ตัว ปั๊ม eco ก่อนนะครับง่ายๆเลยครับก็เดี๋ยวลองถอดปลั๊กดูนะครับ ถ้าถอดปลั๊กแล้วปั๊ม ตำแหน่งเกียร์มันขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าปั๊ม eco ช็อตนะครับเสียนะครับ ทำให้หาตำแหน่งเกียร์ไม่เจอนะครับ ก็เบื้องต้นง่ายๆเดี๋ยวเราถอดปลั๊กปั๊ม eco ดูนะครับ พอสองศูนย์สี่ก็เจอบ่อยครับที่ว่า ปั๊ม eco ช็อตนะครับทำให้หาตำแหน่งเกียร์ไม่เจอนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราดูปั๊ม eco กันเอาขึ้นถอดปลั๊กแล้วก็มาดูตำแหน่งกันครับ นี่ครับ เอาห้อยขึ้นครับ อันนี้ นี่ครับข้างล่าง นี่ครับคือตัวปั๊ม eco เลยตัวนี้ครับคือปั๊ม eco นะอันนี้เป็นเกียร์จุดเก้านะนี่ นี่คือปลั๊กเข้าปั๊ม eco นะครับเนี่ยเขาจะมีสาย แคน สองเส้นเนี่ย สายไฟสีฟ้าๆเนี่ยสาย แคน คือจะไปเข้ารวมจุดที่อยู่ใต้พรมที่ผมบอกครับ จะเป็นสัญญาณ แคน ร่วมกันกับกล่องเครื่องกล่องเกียร์อะไรพวกนั้นนะครับเนี่ยครับ คือเขาจะไปกวนสัญญาณนะครับ แต่เราลองดึงปลั๊กดูก่อนนะครับดึงปลั๊กปั๊บ ก็เดี๋ยวไปดูตำแหน่งเกียร์นะครับ ถ้าตำแหน่งเกียร์ขึ้นสตาร์ทได้ก็ ต้องเปลี่ยนตัวนี้ นะครับ แต่ถ้า ยังไม่ขึ้นก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> ก็ต้องลองดูครับ เดี๋ยวเอาลงมาดูตำแหน่งเกียร์อีกทีนึง นะครับ โอเคครับถอดปลั๊กแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปลั๊กแล้วตอนนี้ ก็เดี๋ยว ดูตำแหน่งกันครับ นี่เดี๋ยว on กุญแจ อ่าฮะนี่ครับ ขึ้นมาแล้วตำแหน่งเกียร์ P นะ <laughs> ก็อย่างนี้ก็แสดงว่าชัดเจนนะครับเนี่ยเห็นไหมตำแหน่งเกียร์ P ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลย จบเลยครับ <laughs> เนี่ยครับดึงดึงปลั๊กแล้วก็ตำแหน่งขึ้น อย่างนี้ก็ชัดเจนครับว่าปั๊ม eco มีปัญหานะครับ เนี่ยครับเห็นไหมตัว P ขึ้นมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เดี๋ยวไปแจ้งปั๊ม eco ลูกค้าครับ ก็ <laughs> นี่แหละครับ ผมว่าผมเจอบ่อยครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เกียร์ตัวนี้นะครับปั๊ม eco เนี่ย ก็เดี๋ยวไปแจ้งลูกค้าดูที่ลูกค้าเอาไงครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับ สำหรับ สองศูนย์สี่ คันนี้นะครับ C-Class นะครับ นี่ครับไปแจ้งลูกค้ากันครับ อันนี้ติดเครื่องได้ โอเคครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ลูกค้าอนุมัติมานะครับ เป็นปั๊ม eco นะครับ เป็นของมือสองนะ ลูกค้าไม่ได้เลือกมาเป็นของมือสองนะครับ ของมือสองนะครับ เราพอมีเก็บนะครับปั๊ม eco ตัวนี้นะครับ นี่ก็สภาพก็สวยๆครับ ดูครับ สวยมากครับกริบๆเลยนะครับ ปั๊ม eco ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ start stop นะครับ ก็เวลาเรา เวลาเราจอดติดไฟแดงนะครับ เหยียบเบรกนะครับ เครื่องจะดับเองอัตโนมัตินะครับ แล้วเวลาเราปล่อยเบรกมันก็จะสตาร์ทให้เองครับเนี่ยปั๊ม eco ตัวนี้อุยสภาพนี้สวยมากเลย อย่างกับของใหม่อะครับ เนี่ย <laughs> ไม่บอกไม่ไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นมือสองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปเปลี่ยนกันครับ เปลี่ยนปั๊ม eco ตัวนี้นะครับ ก็มาดูซิว่าจะจบไหมนะครับ โอเคครับ มา ขึ้นถอดปั๊ม eco ครับ เพื่อ เปลี่ยนปั๊ม ต้องใช้สตาร์ลบโค้ดด้วยนะ เราต้องไปดูแบตเตอรี่ครับ ลูกเล็กนะครับว่า เพราะว่าแบตเตอรี่ลูกเล็กเป็นตัวคุมให้ ปั๊ม eco ทำงานหรือไม่ทำงานก็คือแบตเตอรี่ลูกเล็กด้วยครับ แต่อาการนี้มันช็อตนะครับทำให้สตาร์ทไม่ติด คือต้องเปลี่ยนปั๊มแน่ๆครับ ปั๊ม eco นะครับ นี่ครับ ต่อปลั๊กที่เราถอดไว้ ก็เดี๋ยวแกะปั๊ม eco ครับน็อตก็มีมาครับมีสามตัวครับ ถอดแป๊บเดียวก็หลุดแล้ว แล้วก็วัดน้ำมันเกียร์ดูนะครับโอเคเดี๋ยวถอดนี่ครับเดี๋ยวถอดเลยครับ น็อตก็มีแค่สามตัวไม่ยากแต่ต้องเคลียร์โค้ดนะเคลียร์ระบบ ไม่เคลียร์ระบบเดี๋ยวไม่ทำงานนะปั๊ม โอเค เดี๋ยวถอดกันครับ ปั๊ม eco นะครับ start stop ครับเสียกันบ่อยนะตอนนี้นะ เรียบร้อยครับนี่ใส่ปั๊มเข้าไปแล้วทุกคน นี่ ปั๊มตัวมือสองสภาพสวยๆอันนี้ของเก่านะ ร้อนจี๋ร้อนๆเลยครับ ช็อตช็อตร้อนๆ ก็เดี๋ยวเสียบปลั๊กครับเดี๋ยวมาดูกันว่า นะครับว่า เอ่อ หายไหมครับตำแหน่งเกียร์เจอไหมครับ เราเสียบปลั๊กครับ นี่ครับเสียบปลั๊กครับ ปั๊บ อ่าฮะเดี๋ยวไปดูตำแหน่งครับว่าขึ้นไหม โอเคครับเดี๋ยวมาดูตำแหน่งเกียร์กันครับว่าขึ้นไหม เปลี่ยนปั๊มไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เสียบกุญแจ on อ่าเนี่ยครับตำแหน่งเกียร์ขึ้นมานะตัว P นะ เนี่ยแสดงว่า ปั๊มไม่มีปัญหาปั๊มใช้ได้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทดูสตาร์ท นะครับติดนะครับติด เนี่ย ติดได้เลยนะครับนี่ ตำแหน่งเกียร์ P ขึ้นเรียบร้อยนะครับไม่น่ามีอะไรครับ ก็ ก็เดี๋ยวไปวิ่งดู eco ตัวนี้อีกทีนะครับ eco ตัวสีเหลืองๆเนี่ย ว่ามันทำงานไหมนะครับนี่ eco เนี่ย เนี่ย eco ตัวนี้ ก็วิ่งให้มันขึ้นเขียวนะครับ แล้วมันจะตัดต่อนะครับ eco นะครับ วิ่งให้มันขึ้นเขียวแล้วตัดต่อว่า เวลาจอดมันดับไหมอะไรเงี้ยครับก่อนส่งลูกค้า ก็เดี๋ยวเคลียร์โค้ดก่อนเคลียร์โค้ดดูเช็คลงเช็ครั่วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็น่าจะ ส่งรถลูกค้าได้ก็เดี๋ยวเคลียร์โค้ดไปลองวิ่ง นะครับดูรั่วไปลองวิ่งโอเคครับ เคลียร์โค้ดครับ นี่ครับตอนนี้ ถูกต้องหมดเลยครับไม่มี fault code นะครับตอนนี้ เนี่ย <laughs> ไม่มี fault code ครับ no fault code นะครับทุกอย่าง โอเคเคลียร์ระบบเรียบร้อย ครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเช็ครั่วอีกทีหนึ่งครับก่อนไปลองวิ่งนะครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับเคลียร์โค้ดเรียบร้อย เดี๋ยวเช็ครั่วข้างล่างแล้วปิดเอี่ยมครับ ขึ้นเช็ครั่วครับวัดน้ำมันกงน้ำมันเกียร์นะครับก่อนไปวิ่งนะ ขึ้นดูลงดูรั่วว่าความไม่ประมาทนะ วัดน้ำมันเกียร์ดูด้วยครับ จริงๆก็ไม่น่าขาดหรอกครับพอเราถอดออกมามันก็ออกมานิดเดียว นี่ครับ เสียบปลั๊กนะฮะเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ ไม่น่ามีอะไรครับ ไม่รั่วครับแห้งดีครับ ก็เดี๋ยวปิดเอี่ยมครับไปลองวิ่งครับ โอเคครับเดี๋ยวปิดเอี่ยม อันนี้ใส่เอี่ยมเรียบร้อยครับเดี๋ยวรถลงไปลองวิ่งกันครับ เคลียร์โค้ดเรียบร้อยใส่เอี่ยมครับ โอเคเรียบร้อย เครื่อง สองจุดหนึ่ง นะตัวนี้นะ ครับเจอกันบ่อยนะครับสำหรับอาการสตาร์ทเงียบเนี่ย อันนี้ก็ติดเครื่องได้ครับไม่ต้องเป็นห่วงละเราไปลองวิ่งครับ ไป เก่าก็เดี๋ยวคืนท้ายรถครับ ก็ให้รู้เปลี่ยนจริงๆนะครับ เปลี่ยนจริง ไม่ได้ หลอกครับ อะไรทุกชิ้นเปลี่ยนเสร็จคืนท้ายรถ ให้ลูกค้านะครับ เป็นหลักฐานในการเปลี่ยนของเรานะครับ ไปลองรถกัน ไปครับทุกคนวิ่งลองครับวิ่ง test เนี่ยตอนนี้ eco ขึ้นเขียวนะตอนแรกเหลืองนะ ถ้าเหลืองมันจะไม่ทำงานนะครับทุกคนต้องวิ่งให้มันเป็นเขียวอย่างนี้มันถึงจะทำงานนะ เนี่ยถ้าเขียวอย่างนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับ eco นะครับ start stop นะครับภาษาบ้านๆเราก็เรียก start stop นะครับ เวลาขับรถมาจอดติดไฟแดงนะครับ เข้าเกียร์ D จอดติดไฟแดงเราเหยียบเบรกครับพอรถหยุด เขาจะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับถ้า ระบบระบบใช้งานได้ดีมันจะดับเองนะครับ ถ้าระบบไม่มีปัญหานะครับ สำหรับ eco ตัวนี้นะครับเนี่ยเป็นขึ้นเขียวอย่างนี้คือทำงานได้แล้วเดี๋ยวผมไปหาที่จอดแป๊บหนึ่งครับตอนนี้รถรถเยอะนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <coughs> ตอนนี้ eco เขียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปจอด รอดูครับว่าดับไหมนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับ ถ้าดับก็คือปกตินะครับแต่ถ้ามันไม่ดับนี่ก็ต้องไล่ดูอีกครับแต่ขึ้นเขียวอย่างนี้น่าจะดับนะครับ ปั๊ม eco นะครับ เดี๋ยวไปจอดดูครับ มาครับ เดี๋ยวจอดครับเดี๋ยวจอด ฟึบ จอดเบรกปั๊บ นี่ครับเครื่องดับนะครับ นี่ รอบอยู่ที่ศูนย์เลยเครื่องดับนะครับ นี่ eco เขียวในนี้เกียร์ D นะครับ รถจะดับนะครับเงียบเลย นะครับ แต่ถ้าผมผมเหยียบเบรกอยู่นะถ้าผมปล่อยเบรกปุ๊บนะครับ ผมปล่อยเบรกปุ๊บรถมันจะสตาร์ทเครื่องเองเดี๋ยวหนึ่งสองสามปล่อยเบรก นี่ครับสตาร์ทนะครับเห็นไหม นี่รอบขึ้นพันโอเคติดเครื่องเราไม่ต้องบิดกุญแจครับก็คือมันดับแล้วมันก็ติดเองนะครับ eco นะครับ นี่คือระบบ eco นะครับตอนนี้เหลืองนะครับเดี๋ยววิ่งให้มันเขียวแล้วมันก็ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าเราไม่ใช้นะครับเราก็กด ปุ่ม eco ตัวนี้กดออก นะครับนี่ ก็ eco ก็จะหายไปโดยไม่ใช้ระบบตัดระบบโดยที่ไม่ใช้มันนะครับ ก็สำหรับคันนี้ไม่น่ามีปัญหาครับก็เดี๋ยววนรถส่งลูกค้าเลยนะครับลูกค้ารอรถอยู่นะครับ ลูกค้าเฮียเขาก็มาจากเพจนะครับคันนี้ <laughs> เฮียเขาเป็น เอฟ ซี เพจอยู่นะครับตามเพจมานะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมรถส่งลูกค้ากันครับ กลับอู่นะครับ สำหรับสองศูนย์สี่คันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ โอเคครับผม ครับผม ก็โอเคครับทุกคน ก็จบไปเรียบร้อยครับสำหรับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะครับ C-Class คันนี้นะครับ กับอาการสตาร์ทเงียบนะครับ หาตำแหน่งเกียร์ไม่เจอ นะครับ ก็เจอกันบ่อยนะครับใน สองศูนย์สี่ ตัวนี้นะครับ ก็จบไปที่ปั๊ม eco นะครับหนึ่งตัวนะครับ ลูกค้าก็เปลี่ยนเป็นของมือสองนะครับ ก็ใช้ได้ครับของมือสองนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ อย่างกับของใหม่นะครับ เปลี่ยนให้ไปก็สตาร์ทได้เลยครับตำแหน่งเกียร์เจอสตาร์ทติดวิ่ง test นะครับ eco start stop ทำงานปกตินะครับ ก็เตรียมรถส่งลูกค้ากันนะครับ อันนี้ก็จบไปหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่นเนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็นของมือสองนะครับ ก็อยู่ที่หมื่นกว่าบาทกับน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับ ก็ส่งรถได้ครับ วิ่งวิ่ง test ให้เรียบร้อยครับ วิ่ง test ลองหลายรอบเลยนะครับก่อนส่งลูกค้านะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจBunRaiYonของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากความบรรลัยนะครับ ให้กลายเป็นความบรรเจิดให้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ ให้เราดูแลรถให้ท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมช่างจ่าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ